สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาซื้อปลาอยู่บ้านเวินคูนตรงกันข้ามกับบ้านบ้านหยังวะบ้านสีดาบ่บ้านสีดาอยู่อำนาจเจริญมื้อนี้มาซื้อปลาไปกินพี่น้องเพราะว่าบ้านเฮามันแห้งมันแล้งก็เลยมาอาศัยบ้านเขาเจ้าที่ว่ามีแม่น้ำใหญ่บ่แม่นเขาแก่ปลามาให้เฮาบ่น่ะ
คือสิบ่แม่นดอก
ขายปลากินมาม่า <laughs> มื้อนี้มากับน้องชายสองคน ทีมงานวัยรุ่นมื้อนี้นะ ทีมงานผู้บ่าวหำหวานเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งปลากันทุกคนมื้อนี้มาบ้านเจ๊พอลล่า เจ๊พอลล่า หมู่เจ๊อำมาลาไปะลงไป เราคือย่างไวแท้ <laughs> เฮา
เดือนนะเดือนนะ
เฮาคือย่างแบบสังสังรวม
ย้อนก็มีได้ปลานะ
หมักคูณอีกสิบเอ็ดบ้านเขาจะเอาน้ำขึ้นพี่น้อง หาปูหาปลากะ หาง่ายมันติดกับแม่น้ำใหญ่
เอาไปเอาจักโต
บ่อนนี่นะเป็นบ่อนฮะ
เอาจักโต
เอาติดติดติดเบิ่งก่อนว่าเงินเฮาสิได้จักโตย่อๆเบิ่งก่อน
น่ะทุ่งแง่งก็มี
ปลาเขาเขาเจ้าใส่หมองเอาบ่
แม่น
อ๋อเอาว่าถือให้หน่อยเบิ่งหน้าตาคือสิเก่ง <laughs> เออคือสิรักษาได้ดีอยู่รักษาไผบ่ได้บ่แม่นหมอบ่ปาดโทมองคือใหญ่แท้
ในทุ่งแง่งปลาปะทมาบอก
ว้ายมันบ่แม่นสามโลสามโลนะ
มา
<laughs>
ในทุ่งแง่งปลาเจ้าบ่
โอ้เฮือมีป้ายทะเบียนเบิดเนาะ
นะลงทะเบียนมาได้ถ้าเขาได้ไปไล่ได้
โดย อ๋อ
โควิดอยู่ฮะนี่เด้ปลา
ปลาปลาหมักบานบ่
ตัวนี้นะสามโลปลายตัวนี้นะโลละสามพันไว้ตัวนี้นะ
อ๋อ ตัวตัวตัวนี้เด้บ่อนอยู่นะ
โลสิบพันโลสิบห้าพันเลยฉันนี่
อ๋อ
โลสิบพันอันนี้นะ
ปลามีแต่สองตัวนี่เนาะ เอาตัวโลสิบพันก็ได้ เอาเบิ่งเด้อโลสิบพันเฮาสิได้จักโลเฮาเอาสิบสิบโลแสนหนึ่งเนาะเฮาเอาสิบโล นี่เด้จำตัวเอาพุ่นละ
เจ้าว่าตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ก็โลละสามพันบ่ฮอดสิบพันร้อยแสนนะสามโลก็
เออสามโลก็หกสิบพันเนาะ
หกสิบพัน เออเอาตัวเดียวใครก็เอาตัวน้อย
ตัวน้อยพอได้หลายตัว
โอ้ยมูลค่าสำคัญเนื้อหนังมันเนาะนี่เด้ไปเบิ่งไว้ตัวน่ะตัวนั้นก็ทุ่งแง่งก็มี
มีมีมีแต่ตัวใหญ่บ่
นี่ตัวน้อยก็ได้ตัวทุ่งแง่งแก๊กปลาไผนี่ปลาผู้ชาวเขาเข้าไปทำมันหายไปเบิ่ง
อ๋อยังบ่รู้จัก บ่รู้จักเจ้าของปลา
ไปเบิ่งกันนะ
ไปไปเบิ่งทางพุ่นอยู่นี่ผัดแคบเนาะ แคบกว่าหมู่ลาวกับไทย
โอ้ ตัวแค่จะลองดูว่าแล่นเรื่องของไกลเด้อ
ก็เดี๋ยวว่าลองลอยเบิ่งคือโดยสิลินเนาะอีก <laughs> บ่หักเห็นแต่เก่ามันกว้างกว่านี้นะ
บ่ได้เฮาแนมเบิ่งคือใกล้เพราะเฮาแล่นเรือแล้วนั่นฮอดยัง
คือ คือ คือบ่ปลดเอาเลยตัวตัวน้อยนี่
ฮะ
ไปไปเบิ่งก่อนเนาะไปเบิ่งกัน
นี่
เจ้าของ
เรือตัวนี้เรือให้
มาซื้อก็ต้องมีคนพามาพี่น้องเพราะว่าถ้าบ่ฮู้จักไผมาโลๆเละๆเขาเจ้าก็บ่ขายให้
มาบุจักเขาก็บุ
คันบ่ฮู้จักไผก็เขาบ่ขายให้เนาะอีกอย่างก็บ่กล้ามาดอกคันบ่มีคนฮู้จักเห็นเขาเจ้าใส่รอบได้แต่ปลาเคิงเนาะ
โอ้แต่เชิงกับคาแพงเนาะ
แม่นปลาเคิงมันสิแพงโอ้ยังบ่ตายอยู่ผูกจะแยงไว้
เอ๊ะเจ้าได้วะ
คันมันบ่หลายโลบ่ได้ก็เอาขึ้นไปเบิดโลดก็ได้ซุมเฮาหลายคนคือสิเบิดซื้อ
ใครใช้เราลงมานะได้ใช้ปลานะปลาไผ่จะผูกอยู่นะ
ปลาสวย
ได้ทุ่งแง่งไหมจ๊ะได้ทุ่งแง่งกับเชือกผูกนั่นโอ้ยปาดคอเลยเนาะว่าได้ปลา
คือห่อนแท้เนาะ
เอาสองตัวน่ะบ่ดีบ่
เอาสองตัวนั่นก็ได้คันมันบ่ได้
เออสองตัวนั่นเนาะ
แม่นตัวนี้เด้ซะมันเบิ่งบ่ได้บ่แกะซะก่อน
ขาดไพ่เหือขึ้น
<laughs> โดย
ดูหาว่าไพ่
เอาจักโลอีกตัว
เอาตัวอันนี้นะตัวสามโลแล้ว
เอาแล้วตัวนี้บอกเจ้าแล้วแหละเอาขึ้นไปโลดตัวนี้นะ
เฮาก็อยากได้ตัวสามโลแหละตัวใหญ่ยันกินบ่เบิด
คนกินไหนอันไหนกันเด้อ
ฮะ
ข้างหมอคนละพานพานพานละก้อยแจต่างหากลวกจุ่มพอ
อ๋อคล้ายๆซี้นจุ่ม
จุ่ม เกี่ยวเหาะเนาะ
สองโตแล้วอยู่นี่
เอาตัวเอาตัวน้อยนี่แหละเฮาว่าสิคักกว่าโดย
เอาตัวนี้แหละ ตัวนี้เนาะ พอดีเลยสองโตเลยไม่ต้องเอาตัวนั้นนะน้ำเข่าเอาตัวนี้แหละเอา
ตัวในถุงแยงก็บ่มีบ่ถุงแยงตัวใกล้ๆกัน
นี่แหละโอ้ยตัวนี้ก็มันมันตกไปสี่ห้าโลผมอยากหนึ่งเลยตาไปก่อน
เออบ่ฮอดดอก
ทุกเรื่องเล่าไปเลย
ประมาณประมาณหกโลสองตัว
โอ้ย
ย่อมันดู
ตัวใหญ่ต่างหากตัวน้อยเขาก็สร้างต่างหากตัวน้อย
ฮอดอยู่บ่ ตัวใหญ่เนาะปลาหมักบานเนาะ
ตัวนั้นได้สาม
อัน
สองโลหรือสาม
ลายมันนี่จะคือหมักบานเขาเลยเอิ้นปลาหมักบานเนาะเอาถือเลยกระเทินเลยให้เกียรติตัวเจ้าสิได้พายเรือไปเอาอีกบ่ <laughs> ก็เดี๋ยวสิพายเรือไปเอาผูกเรือไว้ไปไปถ่าเราอยู่ห่มอยู่เทิง
ขึ้นทางใดทางนี้ก็ได้
ขึ้นทางนี้ก็ได้ถึกโลละซาวกะหกโลสองหก
อืม
สิบสองยัน
สามโลกับไปโลเศร้าเลย
แม่น
ทางเจ้านะ
แต่ว่าตัวน้อยนี่บ่ฮอดสามโลนี่
โลปลายในโลละสิบห้าสิบ
ตัวนี้บ่ฮอดดอกสามโลเนาะว่าเนาะอย่างในนี่ประมาณประมาณห้าห้าโล
ขึ้นทางใดดี
ขึ้น
ถึงแข้งได้ถึงทั้งนี้บ่
แม่นมันห่ม
อืม
เห็นห่มสำคัญแล้วแหล้วบัดนี้มีแต่คุยขี้กระเดือนแทน
ไปละพันสี่ใหญ่เลยแต่ขึ้นหมูกระทะเลยก้อยแจ่
ถ้าได้สองตัวบ่
สบายดีเดี๋ยวสองโตเดี๋ยวลองสั่งหมูตัวหน่อยก่อนเนาะสิได้เท่าไหร่
เออเอาแล้วแต่
ผิดซัง
อ๋อมันเป็นลายอันคือหมักบานเขาเอิ้นปลาหมักบาน
อืม
ราคาเกิน
บ่บ่แม่นอันเดียวกันบ่กับ พวกปลาตะเพียนบ่แม่นบ่
มาสั่งกันหรือเปล่า บ่
คนละแนวกันเลยเนาะ
โลปลายทีนะปุ๊บ
โลเท่าไรเบิ่งนะแม่
โลโลโลหก
โลหกโลเจ็ดโลเจ็ด
อย่าดิ้นแฮงที่มันสิเป็นสองโล
เอา
โลเจ็ดนั่นน่ะ
อ่ะจับใส่ลูก
<laughs>
ตัวนี้สามโล
มานอยู่เนาะได้แต่ตัวใหญ่
อืม
บ้านเฮาน่ะบ่มีนะตัวส่ำนี้
อืม
ป้อนก็บ่ป้อนหัวมันลง <laughs> ตัวนี้ประมาณสามครึ่ง
อืม
สามครึ่งเลย
สามจุดหก
อืม
สามโลหกขีด
อ่ะจะมาเอาหัวมันลงแล้วว่าลูกละเจ้าก็เอาอัน
โดย
เอาเออ
ลงลง
บ่เคยได้ปลาใหญ่ป้อนก็บ่เป็น
โอ้ย
ถงจะบ่ได้เรื่อง
ทงขาด จับแม่เอาไว้
มันจะจับบ่คือเลยนะมีเขาสิจับอีก
แม่นเฮามือเดียว <laughs>
คือความโตอีกก็
เพื่อนเบิดอันนี้ ใช้น้ำล้างมัน
ตอนนั้นก็เป็นชาวประมง
น้ำล่างคุณละ บไดิลูกซักผ้าคุณจานคุณ
พี่ยังเลย
พอดีราคาเท่าไหร่บ่
ซีซีด
สองตัว
อันนี้โลสาวสาวพัน
ตัวใหญ่โลละซาว
เออ
สามสองหก
สามโล
โลซาวหมอเอกยิ้มเป้ยแล้วว่าซาวบาท <laughs> ที่แท้โลซาวพัน
บ่นี่ในสาก่อน
พาเฮาไปส่งอยู่ไทยนะพอได้กักตัวสิบสี่มื้อ
หาไปส่งนะไปกลางคอไปหา ไปหาผู้ไทยในกลางคอนี่ก็ได้กักเลย
<laughs> โดย ออกไปหาปลาบ่นี่กำลังสิออกบ่
กำลังมาสิออกนะกำลัง
โอ้มองจะมองมองจากเส้นบ่
สิบสี่
โอ้
จำได้อยู่ใช่ไหม ขึ้นมาในเฮือก่อนเด้
เฮาล่ะไป ไปตาสะออนปลานะมีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> ถือก
ยังน้อยได้นี่รับน้อยได้นี่
ถือกคือสิตกใจตัวเองเนาะบ้านเฮาบ่เคยได้ตัวใหญ่นั่นนี่
น้อยได้ทำนี่
อ้าเราผูก
ได้ก็ได้ก็รับปัญหาลูก
จะผูกนั่นนั่นก็ยังบ่หลุดเลยเนาะ
นั่นน่ะยังอยู่เลย
บ่รู้
ปลาผูกเฉียวอีหลี ถ้ามันมีตัวน้อยอยากได้แต่ตัวน้อยและหลายๆตัวเพราะทางผู้พ้นตกเลยพี่น้องทางอัน สวรรณเขต ทางแขวงสวรรณเขต
โอดเอดโอดเอียดเด้
เอายื่นยื่นให้กันเอาเอา
โลสามโลสาม
ตัวนี้สิประมาณโลหนึ่งเนาะตัวนี้
โลสาม
โลสามขีดบ่ เราวัดไว้แล้ว <laughs> ราคาต่างกันเลยพี่น้องตัว น้ำหนักสามโลตัวใหญ่ก็ถือโลละสามพันแต่ว่าตัวน้อย โลปลายก็ถือโลละสิบห้าพัน มื้อนี้มาสามคน เอาสามโต บอกว่าเอาตัวใหญ่ <laughs> อย่าว่าแต่หาปลาแต่สุภาพน่ะปีนตะพังคลองนี่ก็เมื่อยแล้ว
เพื่อนจะ
เราว่าโลสามขีดเราอะ
ตัวนี้นะ
เราเดาซื่อๆดอก <laughs> แม่น
จอด
<laughs> นี่พี่น้องเขาเจ้าผูกนะผูกซ้ำนี่ก็บ่หลุด
มันมีมันมีแขวมันอยู่ดิ
วันโลหกเดือนว่าโลสามโลสี่
เอามาติด เอาถุงยางมาใส่
ประ
ถุงก็เอามาให้เร็ว
ประมาณโลสี่ขีดเฮา <laughs> เกือบสองโล
หกโลเจ็ด
เกือบสองโล
โลหก
โลหกกูเด้อ
ว้าว
โลหก
โลเจ็ด
โลหก
บ่โลหกโลหก
อืม โลขีด
เออ
จ้าเถอะพี่น้อง
อ่ะใหญ่กว่าปลาตัวนี้เนาะ
เบิ่งคือว่าน้อยๆหนึง
อย่า
มันนักได้จ้ะ
เอ้ามันบ่ได้ลื่นกันปานใดเนาะ
ว้าวตัวนี้แหละใหญ่นักกว่านะแต่ฉันไม่ได้แบบนี้มัน
บ่ว่าอัน
จะเบิ่งสันมันนั่นจะ
นัก
เบิ่งรูป
เบิ่งสันมันนี่
เบิ่งรูปร่างอะนะ
อืมสันมันนี่
ตัวนี้กี่โฟ
สงสัยตัว
จับเคยตรงยางนะ
สงสัยตัวน่ะกินหลายเนาะ
เอาทางปากนั่นลงนะ
ได้แบบนี้
ไล่เบิ่งเงินนะ
เอ้ากำลังมาฟิสิกส์นะโอเค
นักฟิสิกส์คณิตเหรอ
เอา บ้า
ได้ไปยังอืมได้ได้ได้บ่นะ
ใกล้ๆธงยางใส่ปลา
ได้ได้
ได้อยู่มันบ่มีธงใหญ่ใส่น้ำแข็งบัดธงยางใหญ่บัดขาด กำลังสิเมื่อทุกคนก็มาแวะกินข้าวอยู่เฮือน สิว่าเฮือนหมู่ก็บ่แม่น เพิ่นไปบวชอยู่ในบ้านทุกคนก็ตอนนี้สึกเลยมาอยู่บ้านนี้ก็เลยรู้จักกัน เขาเจ้าพาไปซื้อปลาแล้วก็มากินข้าวอยู่เฮือนเขาเจ้า กินข้าวนำกันเด้อทุกคน แกงหน่อไม้กับปิ้งปลา ปลาหยังนี่นะว่า สแกนดู ปลาขาวเรา <laughs> มาเด้อปลาขาวไปถาวกินนำกัน เจ้ากินแล้วเหรอบ่ โดย
ลงมาก็บ่ ได้
<laughs>
ศึกษากิน
ปลาขาวไม่เท่าบ้านเขาเจ้าอยู่ใกล้แม่น้ำคลองหรือว่าแม่น้ำโขงอะไรพี่น้องก็เลย อาหารการกินบ่อึด <laughs> โดยเฉพาะพวกปลาแล้วก็หน่อไม้ก็มีเพราะว่าอยู่ในแคมป์แม่น้ำคลองมีหน่อไม้ มื้อนี้มากับผู้บ่าวสองคน บ่าววาวกับบ่าวเอก ให้เดาเนาะทุกคนผู้ใดชื่อเอกผู้ใดชื่อว่าสองคน ชื่อว่าเนี่ยคือสิยาวเนาะกะโต <laughs>
ยาวทุกอย่าง
กินกะสิเผากินเผาเมื่อแหละพี่น้องยันปลาเน่า <laughs> บ่เน่าดอกเรื่องเน่านั่นแต่ว่ามันสิอันนั้นเนาะมันเหิงมันสิบ่แซ่บแต่ว่าตอนเราไปเอามันยังดิ้นอยู่ ถือว่ายังสด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลาสด
ปิดโควิดนะ ยังบ่ได้ปิด
บ่อันนั้นคันใด
อ๋อ อันนั้นก็ช่วงวางแรงนะปิดอยู่เที่ยวปิดเที่ยวเปิด
นี่ก็บอกนะโอ้จะไปฉีดวัคซีน
มาเด้อกินข้าวเด้อเจ้าของเฮือน
โตได้ฉีดแล้ว
ซุมเฮายังบ่ได้สีจำ
ตัวเอกตัวเอกสีเทียมหนึ่งตัวเอกนะไอโฮม
<laughs> กลับก่อนพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าวแล้ว อันนี้สิเป็นทางเข้าวัด บ้านเวินคูน เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขต เบิ่งบรรยากาศก็คือฝนสิตกมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิขอกลับก่อน สิขอเมื่อบ้านสักหน่อย ทางเข้าบ้านเขาเจ้าคืองามแท้เนาะ โนทางเข้าทางเข้าบ้านโตคืองามแท้ ทางเข้าเฮือนโตคืองามแท้ <laughs> ปูคอนกรีตเลยพี่น้องเฮ็ดแต่คือฝั่งไทย ใส่โซลาร์เซลล์อยู่บ่
มันยังบ่ทันละสุก
มาต่อยามมื้อแลงพี่น้อง หลังจาก ไปซื้อปลามาก็มาเฮ็ดนึ่งพี่น้อง นึ่งพวก
แม่เอาบ่วงมาแล้วแม่
พวกที่ว่าเป็นกระดูกแล้วก็พวกที่ว่าเป็นหัวมันพี่น้องส่วนซี้นมันก็เอาไว้ต่างหากยังบ่ทันได้เฮ็ดกิน
มาทุกคนกินข้าว
พอดีกินข้าวแลงเลยมื้อนี้ <laughs> อีพ่อกับเอื้อย
มาเลยกินข้าว
พี่น้อง เอฟ ซี กินข้าว
อืม
กินข้าวแลงนำกันทุกคน มื้อนี้ปลาหมักบาน ปลาหมักบานนี่อีพ่อเราว่ามันสิพิษพวกโรคประดงเนาะแม่นบ่
อืม
ประดงผู้ใดเป็นประดงขอพี่น้อง สิพิษพวกปลาหมักบาน
อยู่ประทักมันจะแกงหอยหมอตักมันเบิดแล้ว
แต่พอมันจั่งถูกกว่าหมู่เนาะ อันนี้ถูกกิโลละ
มาเด้อ พี่น้องกินข้าวเด้อกินข้าวแรงเด้อ กับหนึ่งปลา
ตัวนี้กิโลละสามพัน สามพันนี่หกสิบบาทเด้อเนาะ หกสิบกว่าบาทพี่น้อง หกสิบเอ็ด หกสิบสองบาท
อืมเอา
แต่ถ้าเป็นพวกปลาเคิงน่ะสิถูกอยู่โลละสองหาสามร้อยพู้นนะพี่น้องแพงอะดิ
ต้นละมือ
สิกินข้าวก็ยังเล่าเรื่องปลา
อ้ากินมะขาม
แต่ว่าปลาเคิงบ่มีพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาหมักบานบ่มีสิทธิ์เลือกไปนะมีแต่ปลาหมักบานอย่างเดียว
กินมะขามมันคือเค็ดแขวเขา
นะพี่น้อง มาได้กินข้าวนำกัน <laughs> ท่านั่งอีพ่อท่านั่งที่เป็นเอกลักษณ์
กินมะขามแล้วเค็ดแขว
กินส้มมะขามนะ
อืมยำบ่ได้
เดี๋ยวเมาก่อย
มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
เมากอยจนบ่ได้ลุก
เมาก่อยแม่วิญญาของบ่เมาให้เมาตายเดียวไม่เคยเบิ่ง
<laughs> ยังกินก้อยแล้วพากันเมา เออ
เมากอย
กินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยฮ้อน
แซ่บเดี๋ยวมันคือมันแต่บ่ปลาของ
แต่ว่าปลานี่มันมันแฮง ปลาคองมันแซ่บเซยแล้วเนาะขนาดปลาหมักบานกะ
มันปลา มันนั่นหมักบักหอย
มันใครมั้ย
<laughs> หม้อนี่จูบมาหอยจูดๆนี่เฮามาเห็นในหม้อคิดว่าอันแกงหน่อไม้ไล่ที่แท้มาหอย
อ๋อหัวสบาย
กินกับข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวก็ใกล้สิฮอดพู้นแหละใกล้สิฮอดยามเกี่ยวข้าวพู้นแหละก็ยังอัน ขาวคือเก่าปีนี้ <laughs> แต่เก่านะข้าวถึกน้ำท่วม ถึกฝนห้ำพี่น้องบ่แม่นน้ำท่วมบ่ผิด มันสิเป็นขาวดำแต่อันนี้จนหลาแล้วก็ยังขาวขาวคือเก่าพี่น้อง
อืมคิดตัวเอง
กิน กินกับหยังก็แซ่บข้าวเหนียว
สีตัวเองเหรอเราสีเองเราโปรโมทของสีเรา
<laughs> ต้องสีตัวเองมันเลยขาวแล้วอะก็แม่นเลยเนาะตะกี้นะเอาไปสีน่ะมันดำ
อืม
นี่แหละพี่น้องกินข้าวกันเด้อทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป
อืมน้ำมันมันละเหลืองผักอะไร
กินข้าวนำกันพี่น้อง